สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันในเรื่องของ กรณีที่ จะมีการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาล รวมถึงนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในปลายปี 2568 นี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของโครงการกรณีที่ปัจจุบันเนี่ยท่านนายกท่านสมาชิกทั้งอบต.และเทศบาลนะครับท่านยังดำรงตำแหน่งอยู่ยังไม่หมดวาระนะครับ ซึ่ง ในกรณีที่ก่อนที่จะหมดวาระ 90 วันเนี่ย ถ้าเราจะดำเนินโครงการกิจกรรมเกี่ยวกับบริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่สามารถกระทำได้หรือไม่ อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับคุณผู้ชมสำหรับ ในส่วนของเทศบาลเนี่ยนะครับ ในเทศบาลเนี่ย ก็คือกรณีการนับระยะเวลา 90 วันก่อนครบวาระนะครับ ก็คือ ของ เทศบาลเนี่ยนะครับ ก็จะครบวาระ 27 มีนาคม 2568 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนครบวาระ 90 วัน ซึ่งเขามีข้อห้ามการกระทำการต่างๆ ตามมาตรา 65 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย ก็คือ วันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึง 26 มีนาคม 2568 นะครับ อันนี้ในส่วนของเทศบาลนะครับ ส่วนอบต.เนี่ย ก็จะครบวาระในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นะครับ และ ระยะเวลา 90 วันเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ 29 สิงหาคม 2568 นะครับ แล้วก็ไปจนถึง 26 พฤศจิกายน 2568 นี่คือก่อนครบวาระนะครับ ก่อนครบวาระ 90 วัน ทีนี้สำหรับท่านนายกเทศมนตรีนายกอบต.สท.สอบต.ทั้งหลายนะครับ มีอะไรบ้างที่เขาห้ามเรากระทำและอะไรที่กระทำได้บ้างนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นกรณีโครงการหรือกิจกรรมเกี่ยวกับการบริการสาธารณะ ตามอำนาจหน้าที่ที่เขาปรากฏไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ และที่กำหนดไว้ในข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยท่านสามารถกระทำได้สามารถดำเนินการได้นะครับ ถ้าเป็นโครงการกิจกรรมที่เป็นบริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น ท่านสามารถดำเนินโครงการได้ สามารถดำเนินการได้นะครับ เนื่องจากว่าโครงการหรือกิจกรรมเกี่ยวกับบริการสาธารณะ อาจถือเป็นแนวทาง อันเป็นบริการสาธารณะเนี่ยนะครับซึ่งเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาตามอำนาจหน้าที่ ด้วยวิธีการจ่ายจากงบประมาณของท้องถิ่น ตรงนี้สามารถกระทำได้นะครับ แต่ว่าการจัดโครงการหรือกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจะต้องไม่มีการกระทำการใดที่ต้องห้ามตามมาตรา 65 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติเลือกตั้งท้องถิ่น ทำได้แต่ต้องไม่เข้าข่ายไม่เป็นลักษณะตามมาตรา 65 วรรค 2 ทีนี้ 65 วรรค 2 คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ 65 วรรค 2 ก็คือวงเล็บ 1 จัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินไม่ว่าจะจัดทำ เสนอให้สัญญา หรือให้ นะครับหรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ก็ตามไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดนะครับเป็นทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดอันนี้ทำไม่ได้ 2. ให้ เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้เงิน ทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดไม่ว่าโดยทางตรงโดยอ้อม กับชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดศาสนสถานอื่นสถานศึกษาสถานสงเคราะห์หรือสถาบันอื่นใด ตรงนี้นะครับในข้อ2เป็นการให้ลักษณะของให้ชุมชนสมาคมมูลนิธิส่วนในข้อที่1เป็นลักษณะการให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ 3. ทำการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพจัดให้มีมหรสพการลื่นเริงต่างๆ 4. เลี้ยงหรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใด 5. หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครใด อันนี้นะครับคือข้อห้ามตามมาตรา 65 วรรค 2 นะครับนะทีนี้นะครับรวมทั้ง จะต้องไม่มีการกระทำใดๆที่เป็นการใช้ตำแหน่งหน้าที่กระทำการใดอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครใด อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 69 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น ก็คือในมาตรา 69 บัญญัติว่าห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่กระทำการใดๆอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครเว้นแต่เป็นการกระทำตามหน้าที่และอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมกรณีก่อนครบวาระ 90 วันนะครับก่อนครบวาระ 90 วันทั้งอบต.ทั้งเทศบาลท่านนายกเทศมนตรีนายกอบต.สมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับถ้าเป็นกรณีโครงการกิจกรรมที่เป็นบริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ ที่ปรากฏในแผนพัฒนาท้องถิ่น และที่กำหนดไว้ในข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีท่านสามารถดำเนินการได้นะครับเนื่องจากว่าโครงการกิจกรรม หรือบริการเกี่ยวกับบริการสาธารณะ ถือเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นการจัดโครงการ การจัดโครงการดังกล่าวนะครับ จะต้องไม่มีการกระทำใดที่ต้องห้าม ก็คือในมาตรา 65 วรรค 2 ที่เราพูดถึงนะครับ และ ในการกระทำที่อาจจะใช้ตำแหน่งหน้าที่ กระทำการใดอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัคร อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 69 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นนั่นเองนะครับ